ลุยต่อ มีใครอยู่ไหน บรรยากาศดีดี เตรียมหมดแล้วเนาะ มาดูเตรียมเตรียมฟางให้วัวให้วัว เตรียมฟางให้วัว ยังไม่มีใครเข้ามา ยังไม่มีใครเข้ามา <coughs> ยังไม่มีใครเข้ามาเลย โอ้เข้ามาแล้วสองท่าน ขอบคุณมากค่ะ <laughs> เรียกมาอีกทีโอ้มีคนมาแล้ว แวะมาทักทายแล้วขอบคุณค่ะ อ้าย เอาขอบคุณมากค่ะหกล้านดวงใจ เมื่อกี้ลงลงทุ่ง หายใจกระหืดกระหอบ ขึ้นมา ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ขอบคุณมากค่ะ หกล้านดวงใจ ชมถ่ายผาไอสวยๆถ่ายบ้านเราสวยงามนะคะ ขอบคุณมากค่ะหกล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แวบดวงอาทิตย์อัสดงนิดหน่อย แสงอาทิตย์ จ้องแสงอาทิตย์ไม่ดี เดี๋ยวตาเสีย ขอบคุณค่ะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ บรรยากาศ ตอนกลางวัน ลมเย็นเย็นพัดมาเย็นเย็น ยายหอมหวานแวะมาทักทายบอกว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ยายหอมหวานที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณสิบเก้าล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวในบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สบายสบายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะทักทายมาให้กำลังใจนะคะ สวยสวยสวย ไปดู ขอบคุณมากนะคะ จะพาชมสวนตอนกลางวันก่อน <laughs> มาชมอีกสวนหนึ่งนะคะคราวก่อนว่าจะให้ชมนะคะ แต่ไม่มีคลื่น คลื่นหายไป แต่แวะลองดูอีกว่ามันจะมีคลื่นไหมนี่ <laughs> ต้นทุเรียนน้ำ ขอบคุณสามสิบสามล้านดวงใจนะ ให้ดูก่อน ต้นมะม่วงที่ออกดอกปีนี้นะคะ ต้นเขียวใหญ่นะคะ ออกกำลังออกดอกนะคะ น่าจะมีประมาณต้นสองต้นนะคะ อีกต้นอื่นไม่มี มีแต่พันใบ พันดูใบ พันดูใบ มะม่วงเขียวใหญ่ค่ะ เขียวใหญ่กำลังออกดอก อันนี้ต้นอะโวคาโด ดีเราปล่อยเด็กหาวัวชอบมากเลย ข้างล่างไม่เหลือเลย กินหมดเลยใบของมัน ขอบคุณมากนะคะ สี่สิบห้าล้านดวงใจ มาดูต้นอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นตะลิงปิง ตะลิงปิง ต้นตะลิงปิง เปรี้ยวสุดๆเลย ลูกมันไม่มีใครทานเนาะกำลังออก <laughs> ตะลิงปิง ก็อยู่ต้นต้นต้นนี้พอดี โอ้ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน ตะลิงปิง แม่ดอกกำลังออก ว้าไม่ชัดเลย ให้ดูลูกด้วย ตะลิงปิงกำลังออกดอกนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ที่กิ่งของมันจะออกดอกเต็มเลย ต้นตะลิงปิง ธรรมชาติบ้านสวนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แปดสิบเก้าล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กำลังมาเลาะดูสวนข้าวก่อน ข้าวก่อนเน็ตหลุดเนาะ ให้มาดูอีกสวนหนึ่ง ต้นตะลิงปิง ลูกมันเปรี้ยวสุดๆเลย ใครที่ชอบกินเปรี้ยวเนาะ ก็จะจะชอบนะคะ แต่ว่าสามสาวเนี่ยก็คุณยายนะคะ ปลูกทุกต้นเลยค่ะ ปลูกให้ ปลูกไว้ที่สวนนะคะ มีอยู่สองต้น ต้นนี้ก็ออกดอกออกผลเนาะตั้งแต่ให้ดูตั้งแต่โคนเลย โคน <laughs> ตั้งแต่โคนก็ออกดอกนะ ออกตั้งแต่โคนมาเลยมาเลยค่ะ <laughs> ต้น <laughs> ออกตั้งแต่โคนเลย แล้วก็ออกตามกิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆยาวไปเลยนะคะ ต้นก็ไม่สูงเท่าไหร่เนาะ สามารถเด็ดได้เด็ดทานได้เลย ไม่สูงเท่าไหร่ สามารถเด็ดทานได้เลย คุณตาให้เฟืองวัวเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเนาะ มะม่วงเขียวใหญ่ มาดูอีกต้นนะคะ อีกมุมหนึ่ง ต้นนี้มีดอกไหมเนาะ ต้นนี้ หาดอกไม่เจอ อันนี้สงสัยเป็นพันธุ์ดูไบ โอ้โอ้มีอยู่มีอยู่กำลังออกดอกเดี๋ยวให้ดูก่อน ต้นลิงต้นตะลิงปิงต้นที่สองนะคะ ฮ่า ต้นนี้ออกแค่สองช่อดอก เห็นไหม ออกแค่สองดอก ไม่ไม่เหมือนต้นนั้นนะคะ ต้นเล็กแต่ว่าดอกเยอะ ต้นนี้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่แต่ว่า ไม่ค่อยเห็นดอก ยายหอมหวานก็ส่งสติกเกอร์มารัวๆขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ อันนี้ต้นอะไรเนาะ อะไรนะ เทศเทศ ลืมละ ขอบคุณมากนะคะห้าสิบเอ็ดล้านดวงใจ เอ๊ะทำไมจำต้นชื่อต้นไม่ได้มะขามเทศก็ไม่ใช่ อะไรนะ พืชสมุนไพรเหมือนกันนะนี่ สมอเทศหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ปลูกก็แล้วปล่อยวัวเนาะมันก็เลยมากินหมด แบ่งวัวทานด้วย <laughs> แบ่งวัวทานด้วย ต้นอันนี้ก็ สีแดงเราก็มีนะ ทุกวันเราจะพาไปชมสีเหลืองเนาะ วันนี้มาให้ดูสีแดง สีแดง สีแดง อ้าผีเสื้อบินไปแล้ว ธรรมชาติที่งดงาม บินไปแล้ว <laughs> บินมาทักทายตรงนี้เมื่อกี้นี่ถ่ายภาพไม่ทันเลย สีแดง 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูด ลูกมันก็ เอาไปทำน้ำหมัก เป็น เอาไว้ทำน้ำหมัก เป็นน้ำยาขัดห้องน้ำล้างจานนะคะ ทำผลิตเองนะคะ สามสาวก็ผลิตเอง อันนี้สงสัยลงเรือเนาะ ลูกนี้ ขอบคุณมากนะคะ สามสิบสองล้านดวงใจ โอ้ อากาศยามนี้ เวลานี้ ว้าย ร้อนมากเลย ขอบคุณมากนะคะ สามสิบสองล้านดวงใจ ที่มาด้วยกัน มาชมสวนอีกมุมหนึ่งของบ้านสามสาวนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบเอ็ด ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ ต้นมะม่วงสวนมะพร้าวนะคะ มะพร้าวยังไม่ออกลูกเลยนะคะ ยังไม่ออกลูกเลย เดี๋ยวไปดูก่อน มาชมมะพร้าวด้วยกันเนาะ สวนมะพร้าว ไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่ <laughs> น้ำไม่ค่อยมีเยอะ ก็เลยปลูกแบบธรรมชาติเลย ก็เลยยังไม่ออกลูกนะคะ ร่มรื่นค่ะตรงนี้ มาพักก่อน <sighs> ไม่ค่อยออกกำลังกายก็เลยเหนื่อย ขอบคุณมากนะคะ ยี่สิบเอ็ด ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยายหอมหวานที่ส่งสติกเกอร์มารัวๆ ขอบคุณมากนะคะ สิบเก้า ล้านดวงใจ ยังไม่ออกลูกเลย อ่า ปวกนี่ไม่เว้นแม้แต่ต้นมะพร้าวนะ <laughs> ขึ้นหมดเลย ขอบคุณนะคะ ริมรั้วก็จะเป็น กอไผ่ กอไผ่ทั้งหมด กอไผ่นะ ปลูกต้นกอไผ่ ให้ดูเลย ต้นกอไผ่นะคะ ขอบคุณ สิบสี่ ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ต้นมะพร้าวเราก็ยังไม่ออกลูก อ่า ร่มๆหน่อย ขอลงตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ